ราคาถูกมาก ผีเอาซานเดอร์ เบอร์เก้ในราคา 18 ล้านเป็นกองกลางของเบิร์นลี่ย์ทีมชาตินอร์เวย์ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ คือตัวนี้เป็นตัวที่มีข่าวกับเรานะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเนี่ยถอยมาสัก 1 ก้าวในดีลอูกาเต้นะครับ รอดูเชิง รอดูฟอร์มของปารีสหน่อยว่ามึงจะลดไหมถ้าไม่ลดเนี่ยแน่นอนครับว่าแมนยูก็พร้อมที่ไปหามิดฟิลด์ตัวอื่น ซึ่งตัวนี้ก็โผล่ขึ้นมาทันทีครับซานเดอร์ เบอร์เก้นะครับเป็นกลางที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าเป็นกลาง holding เลยนะอาจจะไม่ได้รับจ๋าเท่าอูกาเต้แต่ว่ามีชั้นเชิงในการรับบอลส่งบอลนะครับจุดเด่นนะฮะอ่ะไปดู player profile หน่อยแล้วกันเป็นกองกลางทีมชาตินอร์เวย์นะฮะซานเดอร์ เบอร์เก้หรือเบอร์เกอร์ก็ได้นะจริงๆเขาเรียกเบอร์เกอร์นะจริงๆผมเรียกเบอร์เกอร์ก็ได้นะเบอร์เกอร์ง่ายดีจริงๆอ่ะถ้าอ่านตามสำเนียงของเขาอ่ะมันคือเบอร์เกอร์ซานเดอร์เบอร์เกอร์นะครับก็แน่นอนว่าเบอร์เกอร์เนี่ยราคาไม่ได้แพงเลยถูกมาก 18 ล้าน หน่วยก้านดีนะครับสูงตั้ง 195 ครับทุกคนโคตรตัวใหญ่ คือกลางรับตัวใหญ่มันก็มีข้อดีตรงที่ช่วยปกป้องลูกกลางอากาศ อันนี้คือจุดดีจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับที่จะช่วยปกป้องลูก set play ของคู่ต่อสู้หรือได้ความใหญ่เป็นกองกลางของเบอร์ลี่นะครับแต่ว่าหลายคนจะสงสัยว่าจารย์แล้วมันจะ work ออกมาตัวเนี้ยเคยเป็นตัวที่โอเลโอนอชาเคยอยากได้นะครับแต่บอร์ดเราแม่งไม่ซื้อมาครับตัวเนี้ย stat ดีนะครับใช้ได้เลยเป็นตัวที่เก็บบอลครองบอลดี คือตัวใหญ่แต่ไม่ได้ช้าไม่ได้อืดแล้วก็ไม่ได้เทอะทะนะใหญ่แต่คล่องใหญ่แต่เอาตัวรอดเก่งใหญ่แต่พลิ้วใหญ่แต่มีเหลี่ยมบอลผมชอบนะเพราะว่าสามารถที่พลิกบอล turn บอลสามารถแกะ pressing ได้บางทีเนี่ยตัวเนี้ยมันโผล่มาเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะมี option การเล่นบางอย่างที่เทนฮากชอบเทนฮากต้องการนั่นคือการ turn บอลนั่นคือการแกะ press นั่นคือการเป็นตัวที่คอยขับเคลื่อนรับบอลจากตัวรับไปสู่ตัวรุกได้อย่างเช่นเวลาแมนยูบิวอัพเกมเนี่ยแน่นอนแมนยูบิวอัพเกมบิวอัพจากแดนหลังอยู่แล้วโอเคแหละเราบิวอัพบางทีใช้โอนาน่าบางทีเราใช้ลีซันโดมาร์ติเนสเป็นตัวตั้งบอลแต่ตัวที่จะมารับบอลต่อจากแนวรับเนี่ยแน่นอนจะต้องเป็นมิดฟิลด์ที่ลงมารับบอลเพื่อที่จะเชื่อมต่อไปให้ตัวรุกฉะนั้นการที่จะมีตัวเชื่อมมารับเนี่ยผู้เล่นตรงเนี้ยจะต้องเอาตัวรอดเก่งจะต้องมีเหลี่ยมบอลพลิกบอลเก่งและต้องมีความเขาเรียกมีเหลี่ยมบอลที่เวลาแบบโดนคู่ต่อสู้ press มา press สูงมาเนี่ยตัวเนี้ยจะต้องรับบอลและสามารถแกะ press ได้ซึ่งแน่นอนไอ้เบอร์เก้มันมีจุดเด่นตรงนี้ครับซึ่งแม่งใหญ่และแม่งรับบอลครองบอลดีเก็บบอลได้และพลิกบอล turn บอลดีครับสามารถพลิกแกะ press ได้ตรงนี้แหละสำคัญสามารถที่จะมารับบอลจุดแข็งจุดเด่นของเบอร์เกอร์เนี่ยมารับบอลแนวรับแล้วพลิกไปให้แนวรุกได้หรือส่งต่อให้ไมนูหรือจะส่งต่อให้บูโน่หรือจะส่งต่อให้ปีกด้านข้างก็ได้ซึ่งตรงเนี้ยเป็น option สำคัญเลยนะสำคัญหลักเลยมันเป็นตัวเชื่อมระหว่างเกมรับไปสู่เกมรุกฉะนั้นเนี่ยเบอร์เกอร์เนี่ยโอเคแหละอาจจะเป็นมิดฟิลด์ holding แต่เขาก็มีสถิติเกมรับที่ดีนะอาจจะไม่ได้ดีจ๋าเท่าอูกาเต้แต่ดี ระดับหนึ่งดีพอที่จะปกป้องแผง back four ได้ และเขาสามารถที่จะ control แล้วสามารถที่จะเคลื่อนเกม หรือว่าพลิกบอลจากรับเป็นรุกในการเล่น transition ได้ ผมว่าตรงเนี้ยเป็นจุดดีเลยจุดหลักเลยที่ทำไมตัวเนี้ยเป็นข่าวกับทีมเรา เพราะว่ามันมีจุดแข็งตรงนี้ครับที่สำคัญในการเล่นในระบบของเอริกเทนฮากฉะนั้นถ้าได้ตัวนี้มาโอเคแหละ มันก็จะมีตัวรับบอลส่งบอลโอเค อาจจะไม่ได้เล่นแบบ 4-3 อาจจะเล่น double pivot เป็น 4-2-3-1 อาจจะเป็นตัวที่รับบอลนะครับคู่กับไมนูในการลงมารับทั้งคู่ในการรับบอลที่เคลื่อนบอลไปข้างหน้า ผมว่ามันก็โอเคนะ มีมิดฟิลด์ประเภทนี้จริงๆอ่ะผมมองว่าเบอร์เกอร์เนี่ยเราเอามาบางทีอาจจะไม่ได้เอามาแทนอูกาเต้ด้วย เราอาจจะเอามาพร้อมอูกาเต้นั่นแหละฮะเราอาจจะเอามาทั้ง 2 ตัวเลยก็ได้นะครับถ้าในกรณีเราปล่อยสกอตแม็กโทมิเน่ได้แต่โอเคแหละข่าวล่าสุดแม่งเหมือนดิวล่มไปแล้วนะสำหรับฟูลแลมที่จะมาเอาแม็กโทใช่ไหมก็เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆแหละครับแต่ถ้ามีทีมไหนมาซื้อแม็กโทไปแล้วไอ้เจ้าเบอร์เกอร์มาแทนสกอตแม็กโทมิเน่ได้เนี่ยมันก็โอเคนะเพราะว่าเบอร์เกอร์เนี่ยผมบอกเลยแม่งตัวใหญ่ได้ใหญ่ได้เหลี่ยมบอลแม่งดีเข้าใจป่ะแล้วที่สำคัญอย่างที่ผมบอกตะกี้อ่ะเวลาโดนลูก set play จากคู่ต่อสู้เนี่ยว่าเป็นลูก corner ว่าลูกฟรีคิกที่เปิดเข้ามาเนี่ยเขามีความใหญ่เขาสูงต้อง195ฮะสูงกว่าพอแม็กควายเลยอ่ะเข้าใจป่ะดังนั้นเนี่ยจะช่วยป้องกันลูกกาดให้เราได้ด้วยคือแม่งดีตรงนี้คือน่าซื้อนะเพราะราคามันไม่แพงไงทุกคนราคามันไม่แพงราคามันถูกมันแค่18ล้านสบายกระเป๋ามากเลยได้มิดฟิลด์ประเภทนี้ที่แบบตัวใหญ่นะแข็งแรงเหลี่ยมบอลดีพลิกบอลได้เอาตัวรอดเก่งนะครับสามารถที่จะรับบอลจากแนวรับไปสู่แนวรุกได้นะครับแกะ pressing ได้ดีนะครับแล้วก็การจ่ายบอลโอเคก็พอใช้ได้ผมว่าตรงนี้สำคัญถ้าถามพี่ว่าพี่อยากได้ไหมราคา18ล้านเองเนี่ยไอ้เจ้าซานเดอร์ เบอร์เกอร์เนี่ยพี่อยากได้แน่นอนครับอ่ะถามทุกคนบ้างครับว่าทุกคนอยากได้หรือเปล่าตัวใหญ่ช้าปะไม่ช้านะครับอย่างที่พี่บอกไปตะกี้ไงว่าเขาไม่ได้ใหญ่ช้าเทอะทะนะครับเขาใหญ่แต่คล่องตัวใหญ่แต่มีความเร็วนะครับใหญ่แต่มีความเร็วนะครับปกติเราจะเห็นคนที่แม่งสูง190มันจะช้าใช่ป่ะแต่อันนี้ไม่ช้านะครับซานเดอร์เบอร์เกอร์นี่เร็วนะฮะคล่องตัวด้วยนะครับมีความคล่องตัวมีเหลี่ยมบอลมีเหลี่ยมเก่านะฮะ นะครับผมนั่นแหละน่าสนใจตัวนี้น่าสนใจด้วยและอายุก็ไม่ได้เยอะ26เองอยู่ในช่วงกำลังจะเข้าช่วง peak ด้วยน่าสนใจเท่ามานะคือได้ประโยชน์เยอะจากตัวนี้ถ้าได้ตัวนี้มานะได้ประโยชน์จากเขาเยอะถ้าถามพี่ว่าอยากได้ตัวนี้ไหมพี่อยากได้ครับอ่ะใครอยากได้บ้างฮะใครอยากได้ซานเดอร์เบอร์เกอร์ครับกด1ใครไม่อยากได้กด2นะครับแล้วก็ลองพิมพ์เหตุผลบอกพี่มาในช่องคอมเมนต์นะเดี๋ยวพี่จะอ่านครับ